สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันสำหรับในคลิปนี้นะฮะเป็นในเลขที่ออกหนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งสี่สามนำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ซึ่งถ้าลองนำไปจับแล้วเนี่ย ตัวเลขไม่กี่ชุดนะฮะเนาะอ่ะใครที่มีนะครับทุนน้อยๆอ่ะนำสูตรนี้ไปจับนะครับเนาะเอ้านั่นแหละนะครับ ก็ลองนำไปติดตามกันดูนะครับ ก็ในงวดล่าสุดอีกออกไปนะครับ ในที่ในเก้า สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่งถัดมาก็จะเป็นในที่หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ถัดมาในงวดที่แล้วเป็นศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ สามนะครับอ่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เลขมีหนึ่งมีสี่มีสามในสามตัวบนอยู่นะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ในสี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม สามนะครับ ถัดมาเป็นสี่ หก สอง หก สอง สี่ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่อ่าอันนี้เป็นหนึ่ง สี่ สามอันนี้เป็นสาม หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หนึ่ง นะครับหก หก แปดนะครับ แล้วก็เจ็ด สอง นี่นะครับ ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ เลขออกแบบนี้ก็มีไม่บ่อยนะครับเนาะอ่ะ ช่วงก่อนหน้านี้เป็นเจ็ด แปด สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ ถัดมาเป็นศูนย์ หนึ่ง นะครับ สาม เก้า สาม เจ็ด เนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ในสอง เจ็ด นะครับ สอง หนึ่ง สาม สี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า นะครับ แปด สาม ศูนย์ สาม อ่ะนะครับ นี่แหละ ก็จะเป็นในที่มีหนึ่งมีสามมีสี่ในที่ในบน นะครับ ถัดมาจะออกเหมือนกันไหมนะครับอ่าในตรงนี้ก็มีแปด อันนี้ก็มีแปดล่างเหมือนกันนะครับ จะออกคล้ายกันเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งหลายๆงวดมันก็ไม่ได้ออกคล้ายกัน มันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้ งวดล่าสุดอาจจะเป็นในที่ในแปด แปด หนึ่งหรือแปด ศูนย์หรือแปด เจ็ดหรือแปด สองก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันมาแปดก็เน้นๆแปดแล้วก็มาจับในตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ ในช่วงที่มันออกแบบนี้ นะครับ มันก็จะเลขเลขมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งมันมักจะเอานะครับในที่ในหลัก หลักเนี้ยไปเป็นเลขเด่นหลักพัน หลักพัน หลักพันนะครับหลักพันก็จะจับไปเพิ่มแต้มนะครับเนาะห้าเนี่ยห้าเพิ่มไปเป็นหก นี่ก็มีห้า ถัดมาศูนย์นะครับศูนย์เพิ่มไปเป็นหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งอ่ะมาหนึ่ง เนี่ย อันนี้เหมือนกันช่วงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับสองเพิ่มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็นสาม สอง สามนี่มาสอง หลักพันเหมือนเดิมสองเพิ่มไปเป็นสาม สองกับสามนี่มาสาม อันนี้หกเพิ่มไปเป็นเจ็ดก็มาหกนี่มาทั้งหกทั้งเจ็ด ช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเลขออกแบบเนี้ยเนาะอ่าก็ต้อง ใช้สูตรคล้ายๆกัน สามเพิ่มไปก็จะเป็นสี่อ่ะมาสามบนสามล่าง สามเพิ่มไปเป็นสี่นะครับก็มาทั้งสามทั้งสี่ สองเพิ่มไปเป็นสามนะครับก็มาสามบนสามล่าง อันนี้ก็มาบนมาล่างหกกับเจ็ดล่าสุด หกเพิ่มไปเป็นเจ็ดนะครับก็ต้องแสดงว่าหกกับเจ็ดเนี่ย หกกับเจ็ดเนี่ยเด่นเนี่ยจะมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนในก่อนหน้านี้หรือเปล่า นะครับอืมก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับหกกับเจ็ดนะก็ก็น่าสนใจนะครับเนาะเพราะว่าอ่ะเนี่ย มีหกมาเจ็ดอ่ะรอบนี้จะมีหกหรือเจ็ดนะครับเนาะซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับในตรงเนี้ยในตำแหน่งตรงเนี้ยมันมักจะมาในที่ในเลขเด่นนะครับ จะมาจับกันกับในงวดนี้แล้วก็งวดนี้ ฟังดูก็อาจจะดูงงอ่ะ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะก็จะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเป็นตัวเด่นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าใจสูตรก็คือจะเอาในตรงนี้มา ในแต่ละช่วงอันนี้ก็ศูนย์ห้า นี่ เอาตรงนี้มาทำอะไรนะครับอ่าล่าสุด ศูนย์ห้าเนาะศูนย์กับห้า ก็นำเพิ่มแต้มนะครับอันนี้สองหก สามเก้า มาจากตรงนี้ อันนี้มานี่ อันนี้ก็ศูนย์ห้ามาตรงนี้ ก็คือจับทำอะไรนะฮะก็คือจับไปเพิ่มแต้มนะครับ ศูนย์เป็นหนึ่งห้าเป็นหกนี่ อันนี้เหมือนกันนะครับสอง สองเพิ่มไปเป็นสาม หกเพิ่มไปเป็นเจ็ด สามเพิ่มไปเป็นสี่ เก้าเพิ่มไปเป็นศูนย์ทำไมถึงเพิ่มไปนะครับเพราะว่าเอาตรงนี้มา เพิ่มไปก็เพราะเอาตัวเด่นสี่ตัวนี้แหละนะครับ ตัวเด่นสี่ตัวเนี้ยนะครับนำมาจับกันกับในงวดนี้แล้วก็งวดนี้ จับกับตัวไหนนะครับนี่ ก็กลับจับจับกับตัวที่ ไปเพิ่มแต้มเนี่ย สองกับสามอ่ะมาสามแล้วเนาะนะครับนี่ หก ผลออกหกสามนี่ก็มาเอาหกอยู่ตรงนี้ นั่นแหละนะครับ ส่วนในงวดถัดไปก็มาเอาเด่นตัวนี้สามเจ็ดหกเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเด่นก็ได้เด่นหกกับสองแล้วเนาะอ่าหก หกกับเจ็ดเข้าไปหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมาจากไหนก็คือเพิ่มแต้มในตรงนี้นะครับไม่งงนะครับเนาะ หกกับเจ็ดเนี่ยก็มาหกมาเจ็ด ส่วนตัวเด่นออกเจ็ดสองนี่นี่ก็มาเอาตรงนี้ นี่นะครับนะ ก็ได้ในที่งวดก่อนมาล่างอันนี้มาบน นั่นแหละสี่ตัวเด่นตัวนี้จับได้ทั้งสองงวดเพราะว่าเอามาจากในงวดนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ งวดนี้ได้เด่นสามกับสี่อ่ะเด่นสามเด่นสี่ ตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็มาเอาในตรงนี้มาจับกันกับเด่นสามเด่นสี่ นะครับพอออกสามสี่นี่นี่อ่ะเอาตัวไหนก็ได้สามกับสี่นี่ก็มาบนนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับถัดมาเด่นสองเด่นสามนะครับ มาสาม สามบนสามล่าง ก็มาจับกันกับในตัวนี้นะครับ เนาะถ้าจับคู่เนี่ยสองกับสามอ่ะเนี่ยลองจับดูนะครับ ก็มาจับกันกับสี่ศูนย์สามเก้า ก็จะเป็นสี่ ศูนย์ สาม เก้าเนี่ยจับแบบนี้นะครับ ก็ผลที่ออกแปดสามศูนย์สามเนี่ยก็มาศูนย์สาม นี่เลยครับ เนี่ย ก็ล่าสุด เหมือนกันเลยนะครับซึ่งเนี่ยในงวดก่อน นะครับ อ่าศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งแล้วเนาะนะครับตัวที่จะมาจับเลยนะครับ ก็มาจับกันกับในชุดนี้เนี่ย ถ้าถ้าจับชุดนะครับก็จะเป็นในที่ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยงวดก่อนนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยไม่เอาเด่นจากในตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้มาจากไหนนี่แหละศูนย์กับห้าตรงนี้ นำไปเพิ่มแต้มเพื่อที่จะมาหาในงวดนี้ ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หก ศูนย์ ห้าเนี่ย ก็สำหรับผลที่ออกหกหนึ่งหนึ่งหกอ่ะก็มาล่าง งวดถัดมานะครับ ก็เอาตัวเด่นหกเจ็ด หกเจ็ดมาจากไหนหกเจ็ดก็เนี่ยหลักพันไปเพิ่มแต้มหกเพิ่มไปเป็นเจ็ด งวดล่าสุดหกกับเจ็ด ตัวที่มาจับเลย ก็เอาสี่ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับศูนย์ ห้าตรงนี้นำไปจับเพิ่มแต้มเนี่ยศูนย์ ห้ามาจากนี้ นะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หก เจ็ด หก หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้าเนี่ย ลองนำไปจับแล้วกันนะครับแปดชุดนี้หรือถ้าเยอะไปชอบเด่นหกก็นำหกไปจับถ้าคิดว่าหกจะมาอีกหรือชอบเจ็ดแล้วก็นำเจ็ดไปจับนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกันกับในสูตรหนึ่ง สี่ สามนะฮะสูตรหนึ่ง สี่ สามนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้ใช้ได้นะฮะก็ขอให้ใช้อีกเดินดีอีกแล้วกันแต่ที่แน่ๆนะครับเนาะ เนาะมันมีแปดมีแปดนะครับงวดนี้จะเด่นแปดหรือเปล่า นะจะแปดจะมาอีกไหมหรืออาจจะไม่มานะครับถ้าแปดไม่มาอ้าวศูนย์ ศูนย์อ่ะลองศูนย์แล้วกัน นะครับเนาะสายรูดสายวิ่งลองลองนำไปรูดไปวิ่งแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ